โอ้ไม่นะทุกคนวันที่ผมมีคำถามจะมาถามถ้าสมมุติว่าโลกเราเนี่ยเกิดโรคระบาดขึ้นมาแอะแอะแอะแล้วมีคนกลายเป็นกูลเนี่ยแล้วถ้าสมมุติคุณสามารถเป็นกูลได้เนี่ยคุณน่ะจะเลือกเป็นกูลหรือเปล่าแต่กับมีสถานที่สถานที่นึงมาเปิดแล้วบอกว่าจะกำจัดกูลเรียกว่า ซี ซี จี คุณจะเลือกเป็นฝ่ายไหนระหว่างกูลกับ ซี ซี จี น่ะแน่นอนว่ากูเลือกเป็นกูลครับ เย้ very good nice job สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม ZeoN Channel นะครับวันนี้เรากลับมากับเกม Ro-ghoul นะครับผมอืมก็เนาะก็หายกันไปเอ่อเกือบสามอาทิตย์มั้งเออผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงตอนไหนนะแต่ว่า spoiler alert นะครับคลิปนี้มันดองนะครับ <laughs> เออป่านนี้ผมอาจจะแบบ rank S rank อะไรแล้วโหดไปแล้วนะครับอยู่ในคลิปดองเนาะบอกไปแหละ spoiler alert ไปก่อนตอนนี้เนี่ยเรามาดู stat ของผมกันก่อนเลยดีกว่าเลเวลห้าร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วนะครับตอนนี้ physical ผมหนึ่งร้อยคากุเนะ หนึ่งพันสาม Durability ยี่สิบ speed สองร้อยจะเห็นได้ว่าผมอัพแต่คากุเนะเลย Durability นี่แทบไม่อัพเลยแล้วถามวันนี้ผมมาทำอะไรหรอยังกากอยู่เหมือนเดิมมันจะมารีวิวอะไรคือวันนี้ผมไม่ได้มารีวิวอะไรนะเว้ยแต่ผมจะมาบอกว่าผมเนี่ยคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดเว้ยเออผมเป็นกูลที่อยู่บนจุดสูงสุด เฉพาะ rate C นะจ๊ะเฉพาะ rate C นะจ๊ะ เออก็ถึงถึงจะบอกว่าอยู่ อยู่จุดสูงสุดแต่มันก็เฉพาะ rate C แหละผมสู้ไอ้พวกโหดอย่างอื่นไม่ได้หรอกเนี่ยแถมพวกเนี่ยในที่ตบกันเนี่ย ผมสู้ไม่ได้เราต้องถอยก่อนดีกว่าอืม ก็ผมก็ไม่ได้มีเวลาฟาร์มอะไรขนาดนั้นอะถ้ารู้ดีผมก็เขาเรียกว่าอะไรชอบเล่น Attack on Titan ใช่ไหมเออให้ โอเคนะได้เวลาตายของแกแล้วตายตาย ตาย ตาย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 เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ผมเข้ามาเซิร์ฟไหนวะเนี่ยดูเซิร์ฟสี่คนมันเยอะขนาดนี้ตายอย่างเขียดแน่นอนไม่ไอเอโต้เมื่อกี้ที่มันฆ่าผมดิอย่าฆ่าผมเลยครับอย่าฆ่าผมเลยขอร้อง วันนี้เดี๋ยวเราจะมาตีบอสนิชิกิกันนะครับเป็นบอสแว่นเนาะเออก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเซิร์ฟก่อนแล้วกันผมว่าพอดีว่าเซิร์ฟนี้มันเถื่อนเกินไปผมอยู่ไม่ได้ <laughs> ผมอยู่ไม่ได้อยู่ไปเดี๋ยวได้ตายแน่นอนเปลี่ยนเซิร์ฟแป๊บนึงนะครับโอเคผมกลับมาละตอนนี้ผมมาที่เซิร์ฟส่วนตัวเนาะอืม เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมคากุเนะฉันไม่ออกมาอ่านี่ไงอันนี้ผมลืมบอกไปว่าผมได้ซื้อปีกโทกะที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะว่ามันเหมาะสำหรับการฟาร์มมากๆเลยนะ เออถ้าถามว่ามันเหมาะกับการฟาร์มยังไงเดี๋ยวผมไปตีบอสให้ดูแล้วเดี๋ยวทุกคนจะรู้ว่ามันเหมาะยังไงจริงๆมันน่าจะรู้กันไปหมดแล้วแหละเออแต่ว่าแอคไงเออแบบ มันมีคนรู้ไปแล้วอยากจะทำเหมือนรู้ว่าเออเดี๋ยวนะเราต้องไปหาบอสนิชิกิได้ไงบอสนิชิกิผมรู้ผมรู้อ่า วิธีวิธีที่ผมใช้ฟาร์มบอสง่ายๆเลยก็คือใช้ปีกโทกะนะสำหรับการเป็นปูเนาะแล้วก็ยิงให้โดนบอสเว้ยยิงไปเดี๋ยวมันจะโดนพอบอสโดนแล้วมันก็จะพุ่งมาหาเรา ไอ้ไม่โดนวะ ไอ้โดนละปุ๊บแล้วก็ถอยถอยถอยอ่ะไอ้แบบเนี้ย ถ้าถามว่าเราจะดูยังไงอ๋อบอลผ่านแล้วอ่ะเอ้ยเอ้ยใจเย็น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 หนุ่มใจเย็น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 ฉันไม่อ่ะฉันไม่อยากสู้อ่ะเออ ถ้าถามว่าเราจะดูยังไงว่าเราตีบอสโดนเนี่ยให้กดมาตรง stat ใจเย็น นี่ เห็นไหมแล้วดูตรงคำว่าแล้วดูตรง อี เอ็กซ์ พี ครับถ้าสมมุติว่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมันเพิ่มเนี่ยแสดงว่าเราตีบอสโดนเนี่ยผมก็ได้ใช้วิธีนี้ในการดูว่าผมตีนิชิกิโดนหรือเปล่าเนาะ ปึ๊บอ๋อเดี๋ยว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 ใจเย็น เห็นไหมอันนี้แสดงว่าไม่โดนอ่านี่โดนละตับตับตับก็ยืนฟาร์มนี้ไปเรื่อยๆผมรู้สึกว่ามันเป็นวิธีฟาร์มที่ง่ายมาก แล้วเราสามารถตีบอสแล้วบอสตัวนึงเนี่ย drop level ให้เยอะนะ drop อี เอ็กซ์ พี ให้ค่อนข้างเยอะเลย แต่ถ้าถามว่าบอสมันตายยังไงเนี่ยเวลาบอสมันตายเนี่ยเดี๋ยวหลอดมันจะเด้งเว้ยหลอดแบบมันจะอยู่อยู่อยู่ดีๆมันจะเด้งเลยเดี๋ยวทุกคนรอดูแล้วกันว่าถ้าบอสมันตายเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงนะอ่ะอันนี้ผมตีโดนอยู่นะเพราะว่า อี เอ็กซ์ พี ไม่ใช่ไหมหลอดมันจะเด้งปุ๊บปึ้มจาก สองพัน มา เจ็ดพัน เลยแล้วก็เรามาดูผลงานได้ว่า แกตายแกตายนิชิกิแกตายฮ่าฮ่า นี่แหละคืออิทธิพลของเซิร์ฟส่วนตัวบอกเลยครับว่าการมีเซิร์ฟส่วนตัวมันดีแบบนี้แหละตอนนี้ในเซิร์ฟผมก็อยู่กับเพื่อนผมนะครับ พวกแกทำอะไรฉันไม่ได้แล้วทำอะไรฉันไม่ได้แล้ว ไปไหนวะทำอะไรวะเนี่ยตายซะ ก็จะถามว่าถ้าผมเวลาเล่นเนี่ยผมฟาร์มยังไงให้มันเร็วๆผมก็จะมาฟาร์มแถวๆเนี้ยก็ยิงไปยิงมาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาปึ๊บแล้วก็มาตรงตรงนี้จะยิงฟิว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 มันก็ตายแล้วก็ไปตรงนู้นต่อทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเออ ฟิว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 ตาย ฮ่าฮ่าฟิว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 เอ้ยไม่เกิดวะเกิดที่เออประตายแฮ่แฮ่ ก็ตอนนี้เนี่ยผมจะเห็นนะผมมีเงินสามสิบสองล้านเนี่ยถ้าถามว่าทำไมผมไม่ซื้อคางูเนะอันใหม่เลยเออก็อยากรู้ใช่ไหมอยากรู้จริงๆใช่ไหมได้ นี่ไงครับคือคำตอบ คางูเนะชิ้นต่อไปที่มันดีกว่าเดิมเนี่ยราคามันห้าสิบล้านและผมมีเท่าไหร่สามสิบสองล้านจะให้กูซื้อยังไงจุด พี เอ็น จี นี่แหละครับถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่ซื้อคางูเนะใหม่ที่มันแพงๆเนาะ อัน อันท่านต่อไปเนี่ยมันก็ห้าสิบเลนแล้ว <laughs> ห้าสิบเลนห้าสิบล้านแล้วผมไม่มีปัญญาซื้อหรอกเออแต่ว่าอ่าผมไปเจอสิ่งหนึ่งน่าสนใจมากเลยเลยเราสามารถคือถ้าตามอามานิเมะเนี่ยพระเอกเราเนี่ยก็ชื่อคาเนกิใช่ไหมแต่พอเป็นกูเนี่ยเข้ากับชื่อไอ้ผ้าปิดตามันเท่มากผมก็เลยอยากรู้ว่าเกมนี้มันทำได้ไหมบังเอิญว่าผมไปเจอว่ามันทำได้เว้ยอย่างแรกเลยเราสามารถซื้อหน้ากากได้ก่อนอ่ะอย่างแบบผมก็สามารถเลือกหน้ากากได้นะครับแล้วก็กดตรง try on เนาะโอ้ย อ๋อเดี๋ยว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 โอเค try on นี่ นี่หน้ากากอันนี้หน้ากากของฮินามิจังตอนโตเนาะซึ่งเท่มากๆเลยผมชอบ ปุ๊บหน้ากากอนุบิสอันนี้หน้ากาก <laughs> อาโอกิริจุด พี เอ็น จี นี่แล้วก็หน้ากากอันนี้น่าน่าจะหน้ากากธรรมดานะครับเรียเฟสเนาะแมสหมีแล้วก็แบ็คแคทอันนี้น่าจะต้องเติมอย่างเดียวเนาะ อันนี้โอ้โหผ้าปิดตา อ่าอันนี้ผ้าปิดตาของจริงแต่ดูเหมือนต้องเติมเนาะ ผมตัดสินใจซื้อเป็นอ่าผ้าปิดตามันไม่ใช่ผ้าปิดตาดิมันเป็นหน้ากากของฮินามิจังตอนโตนะบายเย็นไปเลยสิบล้านโอ้โหเราหลุดออกจากความจริงอีกห้าสิบล้านตอนนี้ผมต้องเก็บเงินอีกประมาณ ยี่สิบแปดล้านเลยสุดยอดไปเลยโอเคต่อไปครับ ไม่ใช่แค่เพียงว่าเราซื้อหน้ากากได้นะเว้ยเราสามารถเปลี่ยน nickname เราได้ด้วยเว้ยเออตอนนี้ผมชื่อเสกสิบห้าใช่ไหมอ่ามันชื่อว่าเสกสิบห้านั่นแหละถูกแล้วแล้วจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรดี ข้าน่ะเป็นกูลที่อยู่จุดสูงสุด มี codename ว่าไว้ ถึงปีกกูจะสีม่วงและเสื้อกูสีฟ้าก็ตาม นั่นแหละ เห็นไหมทุกคนแม่งเท่อะดูดิผมปิดตาตัวเองแบบเออเฮ้ยแต่แม่งปิดหน้าไม่ให้ ซี ซี จี เห็นอะแล้วก็ codename ยังเท่เลยไว้ถึงปีกผมมันจะเป็นสีม่วงก็ตาม แต่ถึงจะบอกว่ากูอยู่จุดสูงสุดก็เหอะแต่เฉพาะ rate C นี่แหละ rate อื่นผมไปสู้น่าจะตายเองอะเออ จะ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 เอากีริฉันฆ่าพวกนายได้สบายสบายเออเดี๋ยวเราไปหาเหยื่อรายต่อไปอย่างอ่ะเออไม่ใช่เอากิริดิเออนิชิกิกันดีกว่าครับเราจะไปตบนิชิกิกันอีกรอบแล้วไงเจอเป้าหมายแล้ว ผมต้องหามุมดีๆก่อน ต้องปุ๊บยิงไป ลบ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  โดนโดนฉันแน่นิชิกิโดนฉันเออโดนโดน อันนี้ทุกคนอาจจะถามว่าผมยิง ยิงคอนเทนเนอร์ว่าวๆเหรอคือตามที่ผมบอกไปเลยนะครับว่าดูตรง อี เอ็กซ์ พี เอาว่ามันขึ้นหรือเปล่า ใช่ นิชิกิมันอยู่แถวๆนี้ นิชิกิอยู่แถวๆนี้แน่นอนอ่ะเห็นไหม อี เอ็กซ์ พี ขึ้นแสดงว่าใช่ ซ่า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 ตายต้นนิชิกิแฮ่แกข้ามมาหาฉันไม่ได้ฮ่าฮ่าข้ามไม่ได้เว้ยยิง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 รัวๆยิงรัวๆยิงรัวๆยิงรัวๆนี่ยิงรัวๆนี่ตายตายนิชิกิตายตายตายสิเมื่อไหร่จะตายวะรีบตายเถอะขอร้อง please ตายสักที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 ตายได้ไหมตายตายตายเออตายเฮ้เฮ้เฮ้แกมันอ่อนหัดเป็นบอสแล้วไงเป็นบอสแล้วไงฮ่าฮ่า ฉันฆ่าบอสได้จุด พี เอ็น จี ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มต่อเรื่อยๆให้มันเลเวลเยอะกว่านี้กันแล้วกันผมรู้สึกว่าห้าร้อยสี่สิบสองเนี่ยมันยังกากอยู่ดีว่ะเออถึงจะภาพรวมเมื่อกี้ก็ เออยังอาจจะยังไม่เห็นภาพรวมจริงจังใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดู พี วี พี สั้นๆเล็กๆน้อยๆอธิบายว่าทำไมผมบอกว่าอยากจะไปฟาร์มต่อให้ดูดีกว่าครับ